เราได้รับกล่องค่ะ ดูกล่องใหญ่ใหญ่ แล้วมาเปิดดูพร้อมกันนะคะ ว่าเป็นกล่องอะไร กล่องใหญ่มากๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมกันค่ะ แต่รัฐจะต้องแกะกล่องใหญ่นี้ออกก่อนนะคะ เพราะมันใหญ่เกินไป มาค่ะ มาเปิดกล่องพร้อมกันกับรัฐ ว่าเป็นกล่องอะไร ทำไมมันใหญ่จัง ไหนดูซิเปิด มีดเขียวเขียวอยู่ไหน มีดเล็กๆเขียว มีดเล็กๆเขียวๆหายไปไหน เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันเลยค่ะ กล่องใหญ่เบ้อเลยอ่ะ จะเป็นอะไรอยู่ในนี้ ใหญ่มาก เพื่อความปลอดภัยค่ะ กันของแตกนะคะ เขาก็เลยใช้กล่องนี้ โอ้โหกล่องนี้เมื่อเวลา มีกล่องนี้นี่อีกกล่องหนึ่งนะคะ โอ้ยดูสิคะ ดูค่ะ ดูค่ะ กล่องกล่องกล่อง มีกล่องนี้กล่องนี้ นะคะเราต้อง จับนอนลงแบบนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มีกล่องในนี้อีกกล่องหนึ่ง เขาจะป้องกันของเราแตกนะคะ แพ็คดีมากๆเลยนะคะ Amazon เนี่ยค่ะ กล่องของจริงไม่ใหญ่นะคะ กล่องของจริงเล็กนิดเดียวนะคะ แต่ว่าเขาจะใส่กล่องมาตรฐานให้เรานะคะ เพราะว่า ป้องกันของแตกหักดูสิคะ ดูดู Amazon ทำ เห็นไหมคะ เนี่ย เป็นกล่องเล็กอยู่ในนี้ มาดูนะคะว่าเป็นอะไร นี่ค่ะ เป็นหม้อปิ้งย่างนะคะ เป็นหม้อปิ้งย่างอเนกประสงค์ ดูกล่องเบ้อเลย แต่เราจะต้องยกกล่องนี้มาวางตรงนี้ก่อนนะ โอ้ใหญ่มากเลย โอเคค่ะ เรามาเปิดพร้อมกันเลยนะคะ แพ็คมาอย่างดีเลย นะคะ เราจะต้องมาแกะกล่องนี้ดี แพ็คมาอย่างแน่นหนาเลยนะ นะคะ กล่องแพ็คมาสองชั้นเลย เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ เฮ้ย พลาสติก ดึงออกไม่ได้ ทุกคนมาดึงออกสิ ดึงโฟมออกมา เนี่ยค่ะ เขาจะแพ็คแน่นแบบนี้เลยนะคะ ดึงออกไม่ได้เดี๋ยวเราต้องแกะกล่องข้าง แกะกล่องข้างๆ แกะกล่องด้านนี้ด้วยดีกว่า แน่นมากเลยค่ะ แน่นมากๆเลย มีโฟมอยู่ในนี้อันนึง นะคะ เราต้องแกะกล่องข้างด้วย ถ้าสมมติว่ามันไม่ดีเราต้องส่งกลับนะ เราต้องเก็บกล่องไว้ก่อน ดึงโฟมก่อนนะ เนี่ยค่ะมันแน่นมากเลยดูสิ ดูเขาแพ็คโฟมไว้ ดึงโฟมออกไม่ได้แน่น ฮะ ไม่ได้เลย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เราต้องเอามีดมาแกะกล่องตรงนี้เลย นี่ก่อนดูน้ำในนี้ให้พี่หน่อยนี่ยกแบบนี้ ยกดูน้ำมันเลย โอเค เดี๋ยวเราจะแกะกล่องให้ขาดไปเลยแล้วกัน แล้วค่อยติดเลย แล้วค่อยติดเลย เวลาส่งกลับค่อยติดเลย เพราะว่ามันแพ็คแน่นไง แล้วเราจะปาดกล่องแบบนี้ค่ะ ปาดกล่องแบบนี้เลย ปาดกล่องแบบนี้ แล้วเราก็มาดึงโฟมแบบนี้ก่อน นี่ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะคะ ดูค่ะ ดูเขาแพ็คของ แพ็คอย่างดีเลยนะคะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ โหใหญ่มากเลย โหไซส์ใหญ่เลยนะคะเนี่ย โหแล้วนึกว่าจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ดูสิคะ โหสะใจเลยดูสิคะ สวยนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูโหหม้อ ดูตัวหม้อค่ะ ตัวหม้อก็ใหญ่มากเลย แล้วก็ที่ครอบฝาก็มีให้ด้วย แล้วเราต้องมาประกอบฝาเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้มีแถมมาให้นะคะ ก็มีสายไฟนะคะ แล้วก็ที่มีประกอบฝาของเขาเดี๋ยวเราก็จะมา หมุนน็อตฝาของเขานะคะ แล้วก็มีคู่มือการใช้นะคะ แล้วก็มีหม้อ เนี่ยค่ะหม้อนี่ก็เป็นน้ำซุปฝั่งหนึ่งนะคะ สองด้านนะคะ โหใหญ่มากเลยอ่ะ แล้วนึกว่าจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ เนี่ยค่ะดู ใหญ่มากๆเลย วิธีใช้ของเขาก็จะ เอาหม้อตรงนี้ตั้งนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวรัดมาถ่ายให้ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆเลยค่ะ หม้อใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่มากๆรัดนึกว่าจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ หม้อที่แถมมาก็ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวรัดวัดดูนะคะว่าใหญ่ประมาณไหน เดี๋ยววัดให้ดูนะ ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ไม่ผิดหวังเลยโอเคมากเลย ไม่แพงด้วยนะคะ ลดราคาเหลือ แปดสิบเก้ายูโร ความกว้างของเขานะคะ สี่สิบสี่เซนติเมตรนะคะ สี่สิบสี่เซนติเมตรด้านนี้ก็ สี่สิบสี่นะคะ แล้วก็หม้อต้มของเขาเนี่ย หม้อน้ำซุปของเขานี่ ยี่สิบเก้าเซนติเมตรนะคะ ยี่สิบแปดเซนติเมตรนะคะความกว้าง นะคะ โอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝาของเขาก็ เราก็จะมาหมุนน็อตอีกทีหนึ่งนะฝา ฝาปิดหม้อของเขา นะสวยงามนะคะ สวยงามแล้วก็มี ปลั๊กไฟนะคะสองตานะคะสองตาโอเคนะคะ ถ้าสามตาไม่โอเคนะคะนี่เขาถอดออก เพราะว่าถ้าใช้ในยุโรปต้องเป็นสองตาเท่านั้น นะคะอันนี้ก็จะ เราก็จะมาหมุนน็อตเองนะคะอันเนี้ย อันนี้ก็เป็นฝารองน้ำมันนะ ฝารองน้ำมันอยู่ด้านนี้นะ ไหนดูสิ มีด้านเดียวเหรอฝารองน้ำมัน ทำไมฝารองน้ำมันมีด้านเดียวไม่รู้ ปกติมันต้องมีสองด้านนะ โอเคนะคะ มาวัดก็จะมาเปิดตรงนี้ ความกว้าง สี่สิบสี่ คูณ สี่สิบสี่ นะคะ โอเคมากๆเลย เตาย่างอเนกประสงค์นะคะ ใครอยากสั่งซื้อก็ สั่งได้เลยนะคะ รุ่นนี้ไม่ผิดหวังนะ ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ประทับใจอยู่ ตรงนี้ยกถอดได้นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีรู รูน้ำมันอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาเราย่างเนี่ย รูน้ำมันของเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วน้ำมันเขาก็จะไหลลงข้างๆนะคะ เนี่ยค่ะ รูน้ำมันของเขา มีด้านเดียวนะคะ รูน้ำมันมีด้านเดียวนะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะไหลลงตรงนี้ ถาดย่างนี่ถ้าเราไม่ใช้หม้อก็ถือว่าใหญ่มากเลยนะ รูปทรงก็สวยงามนะคะ น่าใช้ น่าใช้มากเลยนะคะ แล้วก็ตัวความร้อนนะคะ เป็นแผ่นความร้อนแบบนี้นะคะ เวลาเราใช้เสร็จนะ เราก็จะ ถอดถาดนี้ไปล้างได้เลย นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นเทฟลอนนะ ลองใช้ดู เนี่ยค่ะ ถาดเป็นเนื้อเทฟลอนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเนื้อเทฟลอน ไม่ติดกระทะนะคะ เดี๋ยวเรามา ปิ้งย่างให้ดูนะคะ วันนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ฝาของเขานะคะ นี่ค่ะ น็อตของเขา นะคะ เขาให้มาแบบนี้ แล้วเราก็จะมา ใส่เองนะคะ เนี่ยก็จะใส่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใส่เอง แล้วเราขอใส่ฝาเขาก่อนนะคะ นะคะก็จะหมุนใส่ฝาเขา ประมาณนี้ก็ให้แถมมาประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นที่รองน้ำมัน โอเคค่ะ เดี๋ยวมา ชมตอนย่างเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะ ทานปิ้งย่าง เดี๋ยวมาดูตอนทานตอนย่างกันค่ะ ด้านนี้ก็เป็นสวิตช์ความร้อนนะคะ แล้วก็หมุน เขาก็จะไฟติดแบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็สำหรับย่าง อันนี้สำหรับต้มนะคะ นะคะ สำหรับย่าง สำหรับต้ม หม้อนี้ก็ใหญ่มากเหมือนกันนะ ร้อนไวนะคะ เพิ่งเปิดร้อนแล้วนะ ความร้อนก็อยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์นะคะ สองพันสองร้อย วัตต์ กำลังไฟอะนะคะ หม้อก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า เซนติเมตรนะคะ ความกว้างนะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ สำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ ทานประมาณ หกถึงเจ็ด คนนะคะ หกถึงเจ็ด คนทานได้นะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ยูโรนะคะ ลดเหลือ แปดสิบเก้า ประทับใจนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนย่างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนทานกันค่ะ นะคะเพิ่งสองนาทีเองนะคะ ถือว่าร้อนไวมากๆ นะคะ ดูเสียงซ่าละ ร้อนไวนะคะ รุ่นนี้ ไม่ผิดหวังเลยนะ มาค่ะ ทีนี้มาทานด้วยกัน หมูย่าง สุกี้หมูย่าง ย่างไปเรื่อยๆ ทานไปเรื่อยๆ อย่าย่างเยอะ ย่างแค่เรา มาค่ะ มาค่ะ มาทานหมูย่างกับเราค่ะ ร้อนไวมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานเลย เดี๋ยวต้องได้สั่งตะเกียบ ตะเกียบไม่มีนะคะ ลืมสั่งตะเกียบ ใช้ซ้อนส้อมมาก็ได้ ร้อนไวนะคะ พอน้ำจิ้มมันนั้นมาใส่ด้วยนี่ก็น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่กับน้ำจิ้มสุกี้ผสมกันอร่อย น้ำจิ้มที่ว่าขวดสำหรับน้ำจิ้มไก่ แล้วก็มาเทใส่น้ำจิ้มสุกี้ เทแล้วคนๆรวมกัน อร่อย มาค่ะ มาค่ะ มาทานสุกี้กันค่ะ หม้อร้อน หมูสามชั้น หม้อซุปเปอร์เราก็ร้อนแล้วนะคะ ไวมากเลย ใช้เวลาแค่สองนาทีเองนะคะ สองนาทีโอเคเลย น้ำซุปนี่รัดใส่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทุกคนเอาช้อนไปยัง ช้อน ได้ยังช้อน ไหนกินดูดิ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอร่อย มามาค่ะ มาค่ะ มาอร่อยด้วยกันค่ะ น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็น้ำจิ้มไก่ ผสมกันใส่ผักลงไปในน้ำซุปด้วยนะ บรอกโคลี บรอกโคลีที่เหลือใส่ลงไปได้ เตาร้อนไวมากๆเลย นะคะ ร้อนไวมาก โอเคเลยนะคะ ถ้าใครต้องการสั่งสั่งได้เลยนะคะ รัฐไม่ได้อะไรจาก Amazon นะคะ แต่ใช้ดีนะคะรุ่นนี้ แล้วก็ใหญ่ด้วยนะ ไม่ผิดหวังเลย ไก่ ไก่สไลด์ สำหรับครอบครัว เหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่า หม้อรุ่นนี้ใหญ่มาก สี่สิบสี่ นะคะ เหมาะมากเลยนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวรัฐ ขอจบวิดีโอเท่านี้ก่อนนะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ใส่ผักลงไปได้นะคะ ถ้าชอบผักก็ใส่ผักลงไปได้